ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับ ATV ราชบุรีครับผม วันนี้จะมารีวิว New Fox เจนใหม่ 2025 ครับ ค่าย LNP ครับ รับประกันเครื่องยนต์ 1 ปีนะครับ แบรนด์คุณภาพครับ จากค่าย LNP ครับ อันนี้ลูกค้าได้ให้ใส่ชุดแต่งเต็มระบบเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าต้องการไปใช้ในไร่ในสวนครับ ก็จะเป็นสปอตไลท์ครับ2 4 5 สเต็ปครับอลูมิเนียมครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ขอบชิ้นดำยาวปื๊ดเป็น gen ใหม่ครับ 2025 ครับ มาทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ มาทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ เป็นตัวใหม่ครับ เกียร์มือด้านบนครับ มาพร้อมกับหลังคาครับ ไว้กันแดดกันฝนครับ ลูกค้าต้องการเอาบังแดดบังฝนครับ แล้วก็เป็นกล่องหลังครับ มาพร้อมชุดพ่วงครับ มาพร้อมชุดพ่วงแบบตัวท็อปนะครับ ติดไฟด้วยครับ ลูกค้าต้องการแบบให้มีไฟครับ เอาไว้ขับขี่ในยามค่ำคืนครับผมนี่ครับ ก็ทำการติดตั้งให้ลูกค้าตามใบสั่งลูกค้าที่ต้องการเลยครับ จะให้ออกแบบแบบไหนอยากได้ชุดแต่งยังไงก็ลองทักลองโทรมาสอบถามได้ครับ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับ สนใจโทร 0807725531 ครับผมครับรับบัตรเครดิตทุกธนาคารมีบริการเก็บปลายทางทั่วไทยครับผม นี่เลยประมาณนี้เลยครับ แล้วก็เป็นการเสียบปลั๊กบุทึบด้วยอลูมิเนียมครับพ่วงครับ ความยาว1.20 เมตรความกว้าง 80 สูง 60 เซนครับ เป็นล้ออย่างหนานะครับ ล้อรถกอล์ฟครับ4รูร้อยครับ ประมาณนี้เลยครับ อันนี้เดี๋ยวติดเป็นแป้นให้ยึดให้นะครับ อันนี้เอามารีวิวให้ดูก่อนครับคร่าวๆเบื้องต้นครับ แล้วก็เป็นกล่องหลังครับนี่ลูกค้าต้องการให้ติดตั้งครับแล้วก็มีเป็นหลังคาครับ
เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที
ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำครับนี่ประมาณนี้เลย
ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่
ล้อสวยๆครับกด
ต้อง การถ้าต้องเป็นชู้
บล็อก นี้สีดำแดงครับ
รักของเธอ
จัดส่งที่จังหวัดสระแก้วครับลูกค้า
ฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร
ต้องการประมาณนี้เลย ครับสวัสดีครับ